สวัสดีครับพี่ๆทุกคนนะครับกลับมาพบกับผม Copy Trade กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะพาพี่ๆไปดูวิธีการใช้ความรู้ของ RTM นะครับเข้ามาช่วยเสริมความรู้ของ SMC นั่นเองนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าพี่ๆ ตัวผมเองอะครับเป็นคนที่เทรด SMC เป็นหลักเนาะนะครับแต่บางครั้งเนี่ย กราฟมันก็ไม่ได้เป็นไปตาม SMC เสมอไปนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถเอาความรู้ของ RTM อะครับหรือว่า Read the Market ตรงเนี้ยเข้ามาช่วยเสริมความรู้ SMC ของเราได้ ซึ่งตัวที่ผมใช้หลักๆอะครับในตัวของ RTM หรือว่า Read the Market อะพี่ๆ มันจะมีอยู่ 2 ตัวนะครับที่ผมเอามาใช้ช่วยเสริม SMC ของเรานะครับตัวแรกนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของ QM นั่นเอง นะครับส่วนตัวที่2นะครับก็จะเป็นในส่วนของ SR Fib นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมพาพี่ๆไปดูเลยละกันนะครับว่าไอเทรดเนี่ยนะครับของคู่ NZD CAD จังหวะเนี้ยนะครับที่ผมได้แชร์แผนให้กับพี่ๆนักเรียนในกลุ่มไปอะครับทำไมพวกเราถึงตัดสินใจที่จะหา buy zone โซนนี้กันขึ้นมานะครับและทำไมผมถึงหาจังหวะเข้าออเดอร์ 2 ไม้นี้แบบนี้ได้ โอเคไหมครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับ Copy Trade ขอขอบคุณ Pepperstone นะครับ Best Broker ในปี 2024 นะครับ Pepperstone นะครับก่อตั้งขึ้นในปี 2010 และเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ จนกลายมาเป็นเบอร์หนึ่งของโบรกเกอร์ในด้าน CFD ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับได้รับใบอนุญาตจาก Top License มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ASIC FCA SCB รวมไปถึงตัวอื่นๆอีกด้วย Pepperstone นะครับมีผลิตภัณฑ์ให้เลือกเทรดมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Forex ทองคำสินค้าโภคภัณฑ์ ดัชนี หุ้น CFD พันธบัตรรัฐบาลรวมไปถึงคริปโตเคอเรนซีอีกด้วยนะครับที่สำคัญสเปรดทองคำเนี่ยต่ำมากๆเลยนะครับ พี่ๆอยู่ที่ 5 จุดถึง 15 จุดเท่านั้นเอง Pepperstone นะครับยังสามารถเทรดได้หลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น MT4 MT5 TradingView นะครับ Pepperstone App รวมไปถึง cTrader อีกด้วยนะครับ วิธีการฝากถอนเองก็ง่ายมากๆนะครับ สามารถทำได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับ แต่ช่องทางที่ผมแนะนำที่สุดจะเป็นในช่องทางของ QR Code นั่นเองนะครับ เพราะว่าฝากเนี่ยเข้าทันทีเลยนะครับ ส่วนการถอนเนี่ยใช้เวลาไม่เกิน 24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราถอนก่อนเที่ยงวันเนี่ยมีโอกาสได้รับเงินภายในวันอีกด้วย ในส่วนของการติดต่อ support นะครับไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับพี่ๆเพราะว่า Pepperstone นะครับเขามี support ไทยคอยให้บริการอยู่นะครับวันทำการจะเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะเวลาอยู่ที่ 9 นาฬิกาจนถึง 21 นาฬิกานั่นเองนะครับส่วนวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับจะมีเวลาทำการอยู่ที่ 9 นาฬิกาจนถึง 18 นาฬิกานะครับด้านการติดต่อ support นะครับพี่ๆสามารถเลือกได้หลากหลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Live Chat นะครับจากทางเว็บไซต์เนาะหรือว่าจะเป็น Facebook อีเมลเบอร์โทรนะครับหรือจะเป็น Line Official ก็ได้ ช่องทางที่ผมแนะนำมากที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของ Line Official นั่นเองนะครับเพราะว่าใน Line Official นะครับพี่ๆเขาจะมีการอัปเดตข่าวสารประจำวันให้อีกด้วยนะครับข่าวไหนสำคัญสำคัญเราสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถติดต่อ support ได้อีกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่อยากทดลองใช้ Broker Pepperstone นะครับสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วก็ถ้ามีตรงไหนติดขัดนะครับสามารถแอด Line Official ตรงนี้ไว้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับผมยังไงผมฝาก Broker Pepperstone ไว้ด้วยละกันนะครับขอบคุณครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าเราใช้ความรู้ SMC อะครับพี่ๆตอนนี้เราจะเห็นว่าโครงสร้างอะครับเขากลับไปเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหมครับย้อนลงมาเนี่ยเราก็อาจจะหา buy กลับขึ้นไปนะครับแต่ตอนที่พวกผม weekly plan กันหรือว่าวางแผนเทรดกันนะครับเราเห็นแล้วว่ากราฟปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะทำก็คือผมเนี่ยก็อยากที่จะพยายามหา buy ตามกลับขึ้นไปนั่นเองนะครับแล้วถามว่าเราจะไปหา buy ตรงไหนได้บ้างนะครับซึ่งจุดที่ผมรอ buy ครับพี่ๆมันคือโซนนี้เลยเนาะ นะครับเดี๋ยวผมมาบอกเหตุผลนะว่าทำไมผมถึงรอ buy โซนนี้ นะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับตรงเนี้ยในความรู้ SMC ของเรานะครับมันจะถือเป็นโซน order block ที่ดูดีได้เลยใช่ไหมครับเพราะว่าพักตัวก็ไม่นานนะครับแล้วก็มีช่องว่างของ imbalance อยู่นั่นเองนะครับต่อมาถ้าเรามาใช้แค่ความรู้ตรงนี้ของ SMC ในการหา buy ดัก buy สวนขึ้นไปเล่นขึ้นไปอะไรเงี้ย มันไม่พอนะครับมันไม่พอเนาะเราเนี่ยต้องเอาความรู้ของส่วนอื่นๆเข้ามาเสริมด้วยนะครับซึ่งส่วนตัวแล้วอะครับผมอะใช้ในส่วนของ RTM เข้ามาเสริมนั่นเองนะครับซึ่ง RTM ที่ผมว่าเนาะก็จะมีในส่วนของ QM และ SR Flip นั่นเองนะครับเรามาดูกันนะครับว่าไอโซนเนี้ยถ้าผมจะหา buy กลับขึ้นไปอะครับผมใช้ความรู้อะไรเข้ามาเสริมนะครับอ่ะผมย้อนกลับมาให้พี่ๆดูนิดนึงแล้วกันนะครับพี่ๆคิดว่า order block โซนนี้ที่ผมรอครับมันเป็น order block ที่มีในส่วนของ QM หรือว่า SR Flip นะครับลองตัดสินใจลองเดากันดูนะครับสุดท้ายถ้าผมเฉลยนะครับตรงนี้นะพี่ๆเขาจะเป็น order block นะครับที่มีในส่วนของ QM หรือว่าหัวไหล่ซ้ายตรงเนี้ยเข้ามาเสริมนั่นเองนะครับ QM ของเรานะครับก็คือลักษณะที่กราฟเนี่ยทำไหล่ซ้าย นะครับขึ้นไปลงมาทำหัวนะครับแล้วก็ขึ้นไปใหม่แบบนี้เนาะลักษณะแบบเนี้ยครับผมเรียกว่า QM นั่นเองนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เล่นแบบ QM เฉยๆหรืออะไรเงี้ยพี่ๆเพราะว่าเคยเล่นแล้วมันไม่ work อะนะครับเคยเล่นแล้วมันไม่ work นะผมก็เลยเอามันแค่เข้ามาเสริม order block หรือว่ามาเสริมโซนของเราแค่นั้นเองนะครับต่อมาพอผมหาโซนมาได้แล้วเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะหา buy ตรงนี้ดักขึ้นไปได้ถ้าพี่ๆไม่มีความรู้ตรงนี้นะครับสมมุตินะว่าพี่ๆเล่นทุก order block เลยนะครับเผลอๆนะพี่ๆเห็นตรงเนี้ยเอ้ยลงมาแล้วไงนะครับเจอ order block ดูดีตรงนี้ดัก buy ดีกว่านะครับลงมาแล้วไงเจอ order block ดูดีแถวนี้ดัก buy ดีกว่านะครับแบบเนี้ยมันไม่ค่อย work นะครับมันไม่ค่อย work เนาะถ้าเราสังเกตดูอ่ะไอ้ตรงเนี้ยเป็น order block ที่มี QM เข้ามาเสริมนะครับแล้วไอ้2โซนเนี่ยครับพี่ๆมันมีอะไรเข้ามาเสริมไหม นะครับคำตอบก็คือมันไม่มีอะไรเลยอะนะครับ QM ก็ไม่มี SR Flip อะไรก็ไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยยังไงผมไม่สวนไม่เล่นแน่ๆนะครับแต่โซนเนี้ยค่อนข้างดูดีเลยนะถ้าย้อนกลับลงมาเนี่ยครับผมก็เลยวางแผนกันว่าจะหา buy กลับขึ้นไปนั่นเองนะครับต่อมาถ้ากราฟลงมาถึงโซนแล้วเนี่ยเราสามารถ pending ได้ไหมคำตอบก็คือว่าโซนเนี้ยครับถ้ามันเป็น order block แบบ A บวกอ่ะเราสามารถที่จะลองเสี่ยง pending ได้ใช่ไหมครับเราลองมาดูกันสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับว่าตรงนี้ order block จริงๆเป็นแท่งไหนนะครับถ้าให้ผมตีอะครับมันคือแท่งนี้นะ มันคือแท่งนี้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยบางคนบอกว่าเอ้ยแล้วไม่ใช่โซนนี้หรอ นะครับไม่ใช่โซนนี้หรอนะครับคำตอบก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยครับพี่ๆมันเป็น order block inside bar นั่นเองนะครับมันเป็น order block inside bar เนาะมันไม่มีตัวตนนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ตีโซนนี้นะครับผมเลยมาตีโซนนี้แทนโอเคไหมครับตรงนี้ถือว่าเป็น order block ที่แท้จริงของเราได้นะครับแล้ว order block แท่งนี้ก็ได้มีการกวาดไส้ล่างตรงนี้แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแบบนี้ผมถือว่าเป็น order block เกรด A บวกได้นะครับเราสามารถเสี่ยงที่จะ pending ได้นะครับแต่ถ้าโซนมันใหญ่พี่ๆสามารถทำยังไงได้นะครับสามารถแบ่งครึ่ง 50% ได้ถูกไหมครับอันนี้คือวิธีแรกนะครับที่ผมเคยสอนพี่ๆไปเนาะแต่มันมีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่เราสามารถทำได้นะครับก็คือการที่เราเนี่ยสามารถลงไปที่ low time frame นะครับเพื่อไปปรับแต่งโซนหรือว่าไปหาโซนที่ซ่อนอยู่แบบนี้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองลงไปที่ time frame 1 ชั่วโมงให้นะครับว่าโซนเนี้ยมีโซนซ่อนอยู่ไหม นะครับพอจะเห็นรายละเอียดอะไรบ้างไหมครับตรงนี้ เปิดมาแบบนี้ปุ๊บนะครับสิ่งที่ผมเจอนะพี่ๆก็คือว่า1เลยผมเจอ order block ของ H1 ที่ซ่อนไว้ตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นผมสามารถมาเล็งโซนเนี้ยได้นะครับต่อมานะครับมีอีกโซนหนึ่งไหมนะครับที่ซ่อนไว้เนาะ ตรงนี้ชัดไหมนะครับตรงนี้ถือว่าไม่ค่อยชัดนะครับแบบนี้เราสามารถลงไปดูนะครับที่ time frame 30 นาทีได้ นะครับอ่ะเราลองลงมาดู30 นาทีหน่อย โอเคนะครับปรากฏว่าเข้ามา30 นาทีแล้วตอนเนี้ยผมเห็นโซนเพิ่มมาอีก1โซนตรงนี้แล้วนะครับถ้าเป็นไปได้อะครับพี่ๆผมแนะนำว่าให้อยู่ประมาณ H1 ถึง 30 ตรงเนี้ยพอเนาะในการลงมาลดโซนนะครับถ้าพี่ๆลงไป M15 M5 M1 M3 พี่ๆจะเจอโซนเพิ่มเต็มไปหมดเลย นะครับแบบนั้นนะผมไม่แนะนำเท่าไหร่นะครับเอา H1 นะครับแล้วลงไป M30 อ่ะประมาณเนี้ยพอได้นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเห็น2โซนนี้แหละนะครับที่ผมสามารถ pending buy ขึ้นไปได้ นะครับเราก็อาจจะมีตรงนี้1โซน นะครับแล้วก็อาจจะมีตรงนี้อีก1โซนนั่นเองนะครับตรงนี้เราก็สามารถ pending ทิ้งไว้ได้นะครับถ้ากราฟลงมารับเรานะครับเราก็ได้ไม้กลับขึ้นไปนะครับแต่ถ้ากราฟไม่ลงมานะครับก็ไม่เป็นไรก็ช่างมันเราไปเทรดคู่อื่นก็ได้ โอเคไหมครับพี่ๆทุกคนตรงนี้ก็ลองลุ้นกันดูนะครับสุดท้ายเนี่ยกราฟมันก็ย้อนกลับลงมารับออเดอร์แรกของผมขึ้นไปนะครับตรงนี้ผมก็เลยได้จุดเข้าตรงนี้มาเนาะนะครับจุดเข้าของผมนะครับถ้าจำไม่ผิดราคาของผมเนี่ยจะอยู่ที่ 0.82 นะครับ040 นะแถวๆนี้นะครับ 0.82 0 82404นะครับขออภัยพูดผิดตรงนี้เนาะผมเผื่อ space ไปได้มาประมาณนี้นิดนึงนะครับ โอเคนะครับอันนี้เป๊ะยังเนี่ยนะ040นะครับตรงนี้แล้วก็ spread ตรง SL เนี่ยก็เผื่อไว้นิดๆหน่อยๆนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นจุดเข้าที่ผมได้มานั่นเองนะครับต่อมาถ้าเราได้ออเดอร์ไปแล้วเนี่ยพี่ๆ เราสามารถไปหาจังหวะเติมไม้ตอนไหนได้บ้างนะครับก็คือว่าปกติเนาะถ้าคนที่เขาเทรด SMC นะครับ คนที่เทรด SMC เนี่ยเขาจะเทรด multi time frame แบบนี้นะครับ H4 ลงไป low time frame M15 นะครับแต่ของผมเนี่ยผมจะใช้ H4 นะครับแล้วผมจะไป M5 ก่อน นะครับไป M5 ก่อนว่ามีจังหวะให้เราตามขึ้นไปได้ไหม นะครับถ้ามันดูไม่ดีนะครับหรือว่ารายละเอียดมันเยอะเนี่ยผมถึงจะหมุนไป M15 นะครับเพราะฉะนั้นผมจะคิดแบบนี้ นะครับผมจะคิดแบบนี้โอเคไหมครับอ่ะต่อมาเราลองลงไปดู M5 กันหน่อยนะครับ M5 มีจังหวะไหนให้เราตามไปได้บ้างพี่ๆอันนี้ผมขออนุญาตพับเก็บก่อนนะ โอเคนะครับจังหวะที่ผมได้ไปใน M5 นะครับก็คือ การที่เราลงมา time frame เล็กแล้วอะครับผมจะหาจังหวะเติมไม้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อโครงสร้างเขามีการเบรกแง่งแรกขึ้นไปหรือว่า CHoCH ตรงนี้ขึ้นไปแล้วนั่นเองนะครับถ้าตรงเนี้ยเบรกขึ้นไปได้ นะครับย้อนกลับลงมาเดี๋ยวผมค่อยหาตามขึ้นไปแบบนี้นะครับแต่ถ้าเขาเบรกตรงนี้ไปไม่ได้นะครับหรือว่าติดโซนนี้เนี่ย มันก็อาจจะยังลงต่อได้นะพี่ๆแบบนี้อาจจะลงไปที่โซนล่างเราแล้วค่อยมาทำฟอร์มตรงนี้ขึ้นอย่างนี้ก็ได้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่เติมไม้เลยถ้าตราบใดยังไม่เบรกตรงนี้นะโอเคไหมตรงนี้เราลองมาลุ้นกันว่ามันจะเบรกขึ้นไปได้หรือเปล่า อ่ะสุดท้ายย้อนกลับลงมาใหม่นะครับย้อนกลับลงมาครั้งนี้ถามว่าผมโดนหน้าทุนหรือเปล่านะครับคำตอบก็คือผมเนี่ยเป็นคนที่เทรดแล้วไม่กันทุนนะครับตรงนี้ผมเสริมให้นิดนึงละกันนะพี่ๆหลายๆคนนะครับว่าเวลาได้ออเดอร์ไปแล้วเนาะได้ buy ไปแล้ว นะครับเอ้ยขึ้นไปแล้วนะครับกันทุน นะครับอ่ะไปเผลอกันทุนแบบเนี้ย ถ้าเป็นผมเนี่ย ผมก็อาจจะโดนหน้าทุนไปแล้วเนาะแล้วมันค่อยกลับขึ้นไปแบบนี้อันนี้คือแย่เลยนะเพราะฉะนั้นเวลากันทุนนะครับพี่ๆถ้าอยากปลอดภัยนะครับรอให้โครงสร้างเขากลับเบรกขึ้นไปก่อนนะเบรกแง่งแรกเบรกตรงนี้กลายเป็น CHoCH ขึ้นไปก่อน ถ้าเขาเบรกแบบนี้ไปได้แล้วนะครับย้อนกลับลงมาเนี่ย นะครับพี่ๆค่อยกันทุนไว้เนาะ ซึ่งการกันทุนจริงๆอาจจะไม่ต้องเอาไปไว้ที่ออเดอร์ก็ได้นะผมแนะนำแบบนี้ดีกว่านะครับก็คือว่าถ้าพี่เห็นมันเบรกขึ้นไปแล้วได้แล้วแบบเนี้ยนะครับพี่อ่ะเปลี่ยน stop loss ตรงเนี้ยครับมาไว้ใต้ low ที่ต่ำที่สุดตรงนี้จะดีกว่า นะครับบางคนได้ออเดอร์ไม่ดีเนาะอาจจะได้แบบบนนี้เลย อาจจะได้จุดเข้าบนนี้เลยปรากฏว่าไปรีบกันนะครับแล้วก็ลงมาโดนออเดอร์เราแล้วขึ้นอย่างเงี้ยก็มี ใช่ไหมครับโดนแบบนี้ก็มีนะเพราะฉะนั้นถ้าอยากปลอดภัยอ่ะผมแนะนำว่าแค่เอาไว้ใต้ low มันเนี่ยพอละนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้ามัน CHoCH ไปแล้วอะครับ มันก็ไม่ควรที่จะกลับลงมาแบบนี้แล้วถูกไหม นะครับมันก็ไม่ควรที่จะกลับมาแกล้งพี่แบบนี้ละนะครับอันนี้อาจจะช่วยได้นะครับลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูแล้วกันนะครับต่อมาเรามาลุ้นให้กราฟกลับขึ้นไปกันเนาะ โอเคนะครับสุดท้ายกลับไปเบรกได้แล้วนะครับแบบนี้ผมก็ค่อนข้างอุ่นใจในออเดอร์นี้แหละนะครับเพราะฉะนั้นการบริหารความเสี่ยงผมก็คือจากที่ผมเคย stop loss ไว้ตรงนี้ นะครับผมสามารถเลื่อนมันนะครับมาไว้ตรงนี้ได้แล้วนั่นเอง ผมก็ยังไม่เอาไปไว้ที่ทุนนะพี่ๆเพราะผมจะเอาไว้แค่ใต้ low ตรงนี้นั่นเองโอเคไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยหาจังหวะเติมไม้เพิ่มขึ้นไป นะครับซึ่งถามว่าถ้าเราเจอโซนประมาณเนี้ย พี่ๆอาจจะมีแถวๆนี้1โซนสมมุตินะครับอาจจะมีแถวๆนี้อีก1โซน นะครับแล้วก็มีแถวๆนี้อีก1โซน นะครับอย่างเงี้ยถามว่าเราจะไปรอโซนไหนดี นะครับซึ่งตรงเนี้ยครับผมเองก็ได้มีการเอาความรู้ของ RTM เข้ามาเสริมด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรื่องของ SR Flip นั่นเองนะครับถ้าเราสังเกตดูแล้วเนี่ยโห order block เยอะจังเลย นะครับไม่รู้จะไปรอโซนไหนดีนะครับเราสามารถดู RTM เสริมได้นะครับพวก QM นะครับพวก SR Flip พวกนี้เอามาเสริมใน low time frame ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นโซนที่ผมรอนะครับเราลองมาดูกันเนาะว่ามี SR Flip ตรงไหนไหมนะครับจุดที่ผมบอกว่าเป็น SR Flip ก็คือบริเวณโซนนี้นั่นเอง นะครับถ้าเราสังเกตดูนะพี่ๆ SR Flip มันคืออะไรนะครับมันคือโซนที่เคยเป็นแนวรับแนวต้านหลายๆ ครั้งเนาะนะครับอย่างตรงเนี้ยเขาก็เคยเป็นแนวรับมาก่อน นะครับสุดท้ายถูกเบรกลงไปได้ก็กลับมาเป็นแนวต้านมาเป็นแนวต้านพวกนี้ นะครับลงไปต่อกลับขึ้นมาก็ทำเป็นแนวต้านตรงนี้ต่อนะครับแต่แนวต้านครั้งนี้ก็ถูกเบรกกลับขึ้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าตรงเนี้ย มันถือว่ามันเป็น order block ที่มี SR Flip เข้ามาเสริมนะครับถ้าผมเจอโซนที่มีทั้งหมด1โซน2โซน3โซนอย่างนี้เลยเนี่ย นะครับผมจะดูพวก RTM นี่แหละเข้ามาเสริมเนาะซึ่งโซนไหนที่ผมมองว่าดูดีที่สุดนะครับก็คือจะเป็นโซนที่2นั่นเองนะครับโซนแรกเนี่ยผมเลยไม่เล่นเลยนะครับผมจะมารอตรงนี้ แล้วก็ SL ไว้ใต้นี้ นะครับส่วนอีกโซนหนึ่งนะครับก็จะเป็นโซนข้างล่างนี้เนาะ แล้วก็ SL ไว้อาจจะเผื่อๆไว้หน่อยประมาณแถวๆนี้ก็ได้ นะครับ คร่าวๆจะประมาณนี้นะครับที่เหลือเราก็แค่ลุ้นให้มันย้อนกลับลงมารับนะครับถ้ามันไม่ลงมาแล้วก็ช่างมันแค่นั้นนะพี่ๆโอเคไหมครับ สุดท้ายนะครับกราฟเนี่ยก็ได้มีการกลับลงมาตรงนี้เนาะก็เลยเป็นเหตุผลนะครับที่ผมเนี่ยได้จังหวะ buy ไม้ที่2ตรงเนี้ยตามขึ้นไปนะครับจุดเข้าของผมนะครับอยู่ที่82645นะครับ82645ตรงนี้เนาะไอเนี้ยได้ราคาดีนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้ pending ไว้นะเปิดมาเจอพอดีนะครับตรงนี้ผมก็เลยได้จังหวะที่2ตรงเนี้ยเติมไม้ขึ้นไปนะครับหลังจากนั้นถ้าเราได้ออเดอร์ไปแล้วนะครับเราสามารถไปหา TP ที่ไหนได้บ้างนะครับเราก็อาจจะหมุนไปดู time frame ที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับว่าเฮ้ยถ้าเราได้ buy ตรงนี้ไปแล้วตรงไหนมันน่าติดนะครับซึ่งโซนที่น่าติดอะครับพี่ๆมันคือโซนนี้นั่นเอง นะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าถ้าขึ้นมาเนี่ยผมอะจะปิดตรงนี้ก่อน นะครับผมจะปิดตรงนี้ก่อน แต่ตรงเนี้ยก็มีความผิดพลาดเล็กน้อยเกิดขึ้นนะครับ ก็คือว่าผมอะจำวันผิด <laughs> นะครับผมอะจำวันผิดนะพี่ๆผมนึกว่าวันที่มันขึ้นมา TP ตรงเนี้ยครับเป็นวันศุกร์แล้วเนาะแต่จริงๆอะมันคือวันพฤหัสอยู่นะ เพราะว่าปกติอะถ้ายังไม่ถึงวันศุกร์หรือว่าวันที่ตลาดใกล้ปิดอะผมจะแค่แบ่งเก็บนะครับ แล้วก็แบ่งลุ้นตรงเนี้ยขึ้นไปต่อ นะครับแต่อันเนี้ยผมจำผิดเนาะผมก็เลยได้มาปิดหมดตรงนี้ไปนั่นเองนะครับ จำวันผิดอย่างนี้ก็มีนะผม <laughs> นะครับสุดท้ายก็เลยเป็นเหตุผลที่ผมเนี่ยได้ 2 ไม้ตรงเนี้ยนะครับกลับขึ้นมา TP บริเวณโซนนี้นั่นเองนะครับปัจจุบันระบบของเราอะครับผมใช้ทั้ง RTM นะครับใช้ทั้ง SMC เนาะแล้วก็มีการเอาส่วนของ ICT เข้ามาผสมด้วยนะครับเรียกได้ว่าตอนเนี้ยมันเป็นอะไรที่ช่วยเพิ่ม win rate ได้พอสมควรเลยนะพี่ๆแต่ว่าสำหรับท่านใดที่สนใจอะครับตอนนี้กลุ่มล่าสุดอะครับผมปิดรับไปแล้วนะครับถ้าผมจะกลับมาเปิดอาจจะเป็นช่วงมกราเลยนะครับแต่ว่าเดือนเนี้ยผมมีแผนที่จะจัดสัมมนากับทาง Pepperstone นั่นเอง เดี๋ยวขอผมไปคุยรายละเอียดกับ Pepperstone อีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวจะรีบออกมาจัดงานสัมมนาให้นะครับ คิดว่าภายในเดือนนี้แหละ โอเคไหมครับพี่ๆ ถ้าทุกคนสนใจนะครับ ยังไงผมฝากกดติดตามเพจ Facebook Copy Trade ไว้ด้วยละกัน แล้วถ้าผมคุยกับทาง Pepperstone เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบออกมาบอกให้เนาะว่ารายละเอียดต่างๆ ในการเข้าร่วมสัมมนาเนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงผม Copy Trade ก็ขอฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับ พี่ๆถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ที่คลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ